Press start.
All around me, I hear cries and bombs are falling from the skies. Can't you help me save my life?
อ่าก็ขอ กล่าวสวัสดีครับผมอ่าก็ขอสวัสดีท่านที่รับชมกันตอนนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Slendrina part สองนะครับผมจาก part แรกไปดูเลยนะ ดูตามนี้เลยครับเห็นลิงก์ไหมครับที่แปะมาตรงข้างๆคลิปนะครับผมอ่าไปดูได้นะครับผม part แรกนะครับเป็น Slendrina ที่ผมเล่นไปนะครับแต่ผมเล่นไม่จบเพราะว่าเอ่อมีการแบบ มีว่า อ่าอะไรนะหาหนังสือไม่เจออะไรอย่างนี้ครับวันนี้เราจะมาต่อ part สองนะครับผมมันจะมีสาม part นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวผมกดเล่นไปเลยเนาะ play นี่นะครับ part สองนะครับโอเค เราจะเล่นโหมดอ่า ธรรมดานะครับไม่เอา easy แต่เอาแบบไม่ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปเนาะโอเคนะครับโอเค let's go เฮ้ยน่ากลัว โอเคครับผมขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า ตั้งให้มัน มองเห็นชัดนะครับผมโอเค เนาะ โอเคครับขออนุญาตปรับแสงแบบนิดนึงนะครับ โอเค พอดีเนาะ หาทางออกเลยครับ เดินไปเลยครับ น่ากลัว มีทางออก ซ้ายขวา ไปขวาก่อนนะครับ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะครับ มืดบอดไปหมด มีประตูตรงนี้ครับ เปิดไม่ได้ครับต้องใช้กุญแจครับผมอ่าไปตรงกันเลย เฮ้ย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  โอ้ my god หลงทางเลยนี่ไปทางไหนเนี่ย โอเคมันทางนี้เนาะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยครับ โอเคเราจะไปทางหน้าก่อนนะครับ เอาไม่ดีกว่ากลับหลังครับ ฮี นึกว่ากลับหลังแล้วต้องเจออะไรหรือเปล่า เฮ้ยไฟดับ ไฟดับครับ อู้ อะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เล่นมาตั้งนานครับยัง หายังไม่เจอเลยครับ ไม่มีของนะครับในนี้ อ่าเจอหนังสือแล้วครับหนึ่งอัน ขอไป สงสัยผีนินทาครับ โอเค ลงแบงล่างเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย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  ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ครับ โหร้อนอ่ะ ทำการเปิดห้องนะครับ เลี้ยวซ้ายมาไม่เจออะไรครับผม มีห้องอยู่ข้างๆครับ เปิดไม่ได้ครับ แต่ห้องที่เปิดได้มีกุญแจหนึ่งอันครับ มีกุญแจและมีทางไปอีกนะครับผม เราจะลองไปดู ห้องปิดตายครับเนี่ย มีหนังสือแล้วครับ อยู่ได้เลยครับสอง มีกุญแจอีกหนึ่งครับ โอเคได้มาเรียบร้อยแล้ว โอเค ตรงไปครับ เฮ้ย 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 โอ้โห เอ็ม จี ดีนะผมเล่นตอนกลางวันเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย เล่นตอนคืนนี้โอ้โห แต่แนะนำคนที่ดูนะครับ ดูตอนคืนจะดีที่สุดนะครับผม ได้วิวสุดๆ โอเค เจอแล้วครับ หนังสือ สามอันละ เฮ้ย ถอยออกไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้ เฮ้ย ว่าแล้วทำไมออกไม่ได้ ผีมันมาบังอยู่ครับ หาทางออก หาทางออก ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน มีกุญแจครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรครับ หนังสือก็ไม่มีครับผม ห้องนี้ล่ะ เอาหนังสือมีครับ สี่อันแล้ว นั่นนะครับ ห้าอันแล้วครับ พี่เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยดีกว่า ห้าอันแล้วครับ น่ากลัว ทางนี้เราไปแล้วจำได้ครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาแล้ว โอเค หกแล้วครับ หกแล้ว คราวนี้ก็คือทางกลับใช่ปะที่เรามาเมื่อกี้ใช่ใช่ เราต้องไปตรงครับ กลับไปเอาของที่นู่นก่อนนะครับผม เฮ้ย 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 เห็นป่ะ โอ้ my god ต้องหาของให้เจอครับผม เฮ้ย ทำไมมีรูปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้เรายังไม่เข้ามานะครับ โอ้ my god เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้เหรอ เขาตายในห้องนี้เหรอ คงจะไม่นะ เฮ้ย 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 พอดีผมไม่ค่อยตกใจครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาตอนกลางคืนครับผม มันเป็นตอนเช้า ผมก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เราต้องหาทาง หนังสืออีกสองครับผม โอเคทางนี้เรามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกมนี้คือถ้าเรา ไม่หันหน้าออกจากผีเราก็ game over นะครับผม เราต้องพยายามหันหน้าออกให้ได้ถ้าอยู่ถ้าเราไม่หันหน้าออกเราก็ game over ฮะ ตอนนี้ผมกำลังหาทาง อยู่นะครับเอาตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้ไปผมลืม นี่ไง ผมรู้แล้วเขาเป็นอะไรถึงตายครับ เขาโดนอ่า ผูกคอตายนะครับผม ก็มีเลือดด้วยนะครับ โอเคเราไปดีกว่า เราต้องดู โอเคมีกุญแจครับมีอันนี้ด้วยครับโอเคครบ ยังครับเหลือสมุดอีกหนึ่งอันครับ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ เราจะเดินไปทางหน้าอีกครับ ในนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับ เราจะออกไปกัน ซ้ายนี่ไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึงเราเข้าซ้ายก่อนแล้วค่อยไปตรง ไปข้างหน้าก่อนก็ได้เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็กลับมาครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ นั่นไงเธอ Oh my god Oh my god เห็นเปล่านะครับ อู้ปิดประตูใส่อีก นี่ไงสมุดครบ แปดอันแล้วครับตอนนี้เราต้องการแค่กุญแจครับ เฮ้ย โอ้ ตอนนี้เราต้องการให้กุญแจหนึ่งอันแล้วก็เราก็ออกไปเลยนะครับ เราได้สมุดครบแล้วนะครับผมอ่านี่กุญแจครับ วิ่งอุ้ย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 อู้ขนลุก My God วิ่ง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  ทางนี้ที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ เราต้องหาทางออกให้ได้นะครับ นี่ไงทางออก ขึ้นข้างบน วิ่งวิ่งเร็ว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  นี่นะครับ เย้ ชนะเลยครับผมโห เขาไม่สามารถหลอกเราได้นะครับผม เราก็ออกจากบ้านนี้ไปได้นะครับ เป็นกันว่า part สองเราก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าคนที่